ขอเสียงดังๆต้อนรับเทวดาฝั่งธนโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน มังกรเยาวราชจากสัมพันธวงศ์โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย
ต้องระวังครับฟาวครบ7ครั้งจะโดนชุดลูกโทษ2ลูกนะครับ จังหวะ
โอโซนข้ามลูกนี้ลงไหมฮะ
เป็นคะแนนที่3ของไตรมิตรครับ นี่ดีดออกมาก่อนครับดึงช้าครับเบสแล้ว2คะแนน
ลงไป
ลงไป ครับโอ้โหเรียบร้อยครับเป็น9-2ครับ
ครับ โดนตัดบอลไปกลับมาบอลของทางรัตนโกสินทร์บางขุนเทียนแล้ว ชิงแป้นลูกนี้ลงไปฮะ
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วฮะขอโทษขอโพยแท็กมือกันแล้วฮะ
ครับ ครับ แหมก็ยอมกันแล้วครับก็
จบเกมครับโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยชนะไปด้วย 12-3 คะแนนฮะ
เข้าสบายเอาครับคู่ต่อไปครับสายบีไตรมิตรวิทยาลัยพบกับเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีครับ
สำหรับสาย B นะคะมังกรเยาวราชค่ะจากโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี
เริ่มเกมครับ บอลของทางเตรียมอุดมศึกษานนทบุรีครับ แล้วเสียบอลมา เป็นบอลของทางไตรมิตรครับ โอโซนคะแนนแรกมาแล้ว
แล้วก็เป็นเตรียมอุดมครับ เล่นเองหรือเปล่าครับทางด้านน้องปอนโอ้โหโดนแย่งไปอีกครับ จูดเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ของ
ไบเบิลจะข้ามลูกนี้แล้ววางลงไปครับ
เรียบร้อยครับ
สวยงามครับ แล้วเบสตัดบอลได้อีกครั้งครับ แล้วเดี๋ยวอีก10 วิสุดท้ายเบส layup ลูกนี้ลงไปครับ 19-4 ครับวิทยาลัยครับชนะไปด้วยคะแนน 19-4 คะแนนครับ
แล้วก็ผ่านเข้ารอบแล้วมาไล่ที่บีครับตอนนี้ไตรมิตรเข้าไปแล้วนะครับ